สวัสดีบักปอบมึง กูว่ากูสิมาซื้อ กูสิซื้ออิหยังดีวะ เอาไข่หำหมาที่หนึ่งเด้อ เข้าใจอยู่บ่
<laughs> กูละอยากซังอีห่านี่เดะ คนจั่งใดจั่งเว้าบ่ม่วนแท้อีปอบขัวเลือดมึง มึงสิเอามาแม่มึงติไข่หำหมานั่นน่ะ กูถามมึงแหน่เถาะ มันบ่มีร้านกูขายแต่ไก่ KFC อีห่า มึงนี่จั่งแม่นเรื่องหลายเนาะ ไปนั่งไปอีดอกทองมึง อย่าให้กูด่าหลายเถาะ นิสัยเสีย
กะซั้นกูไปนั่งก็ได้ กูบ่สะออนเด้อคนอย่างมึงนี่ กูบ่ซื้อแม่มันก็ได้เดะร้านนี้ อย่าให้กูขึ้นเด้อมื้อนี้กูสูนนี่ กูเป็นหนึ่งโลดเดะ
เออเออ ไป ฟ้าวไปนั่งอีห่าขัวมึง อย่าให้กูด่าขึ้นเดะ คันกูสูนนี่กูสองโลดเดะ กูบ่หนึ่งคือมึงเดะ <laughs> กูอยากหัวเดะ
เอ้ย จั่งแม่นเว้าคือ จั่งแม่นว่าเจ้าของดีเจ้าของเก่งเนาะ เอ้ย กูละอยากหัวเดะ โอ๊ย กูสิหัวได้บ่มื้อนี้ กูหัวบ่ลง กูเห็นหน้ามึงแล้วแหม <laughs> กูอยากหัวเดะ โอ๊ย หัวบ่ได้ดอกกูมื้อนี้ ไปหานั่งดอก เบื่อมึง ไปไปไป อย่ามาต่อปากต่อคำนำกู กูบ่สนใจมึงเดะ ไปหนีไป ไปนั่งพู้น
เอ้ย เอ้ย
กูสิไปอยู่ดอก บ่ต้องมาเว้าให้กู เอ้ย กูไปดอก ไปหานั่ง